ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในวันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีซึ่งมาทูลลาพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะ พระองค์ก็ได้ทรง รับสั่งให้พระนางได้ทรงแสดงฤทธิ์เพื่อ คลายความสงสัยแก่บุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ผู้ที่ได้เห็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของพระนางก็เกิดความอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ทีนี้ พระนางก็ได้กล่าวบุรพจริยาคือ ใน สมัยที่พระองค์ทรง พระนางทรงตั้งความปรารถนาบำเพ็ญบารมีมาในอดีตเนี่ย เรื่องราวของพระนางเป็นมาอย่างไรเนี่ยพระนางก็ได้ประกาศให้กับ พุทธบริษัทให้ทราบความเป็นมาในอดีตของพระนางว่าพระนางเคย เกิดเป็นอะไรมาบ้างก่อนที่จะมาเป็น พระนางมหาประชาบดีโคตมี มีอิทธิฤทธิ์มากมายถึงเพียงนี้นะ ซึ่งต่อไปนี้ก็จะเป็นคำ กล่าวของพระนางมหาประชาบดีโคตมีโยม พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีได้กล่าวบุรพจริยาของพระองค์ดังต่อไปนี้ว่า ในแสนกับนับแต่กับนี้ พระชินพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ผู้มีจักษุในธรรมทั้งปวง เป็นผู้นำได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในครั้งนั้น ข้าพเจ้าเกิดในตระกูลอำมาตย์ ซึ่งสมบูรณ์ด้วยเครื่องอุปการะทุกอย่างเรียกว่าเกิดในตระกูลที่มีโภคทรัพย์มากนะ มั่งคั่ง รุ่งเรืองร่ำรวย ในกรุงหังสวดี ครั้งนั้นข้าพเจ้า พร้อมด้วยบิดา นำหน้าหมู่ทาสี มีบริวารมากเข้าไปเฝ้าพระนราสภะพระองค์นั้น ได้เห็นพระจินพุทธเจ้าผู้ปานดังท้าววาสวะคือท้าวสักกะนะ ยังฝนคือธรรมให้ตกอยู่เป็นผู้ไม่มีอาสวะเกลื่อนกลน ไปด้วยระเบียบ แห่งรัศมี เช่นกับดวงอาทิตย์ในสารทกาลแล้ว ทำจิตให้เลื่อมใส และสดับสุภาษิตของพระองค์ เห็นพระผู้นำนรชนทรงสถาปนานางภิกษุณีผู้เป็นพระมาตุฉาไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ จึงถวายปัจจัยเป็นอันมาก เป็นมหาทานแด่พระผู้เลิศกว่านรชนผู้คงที่พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระสงฆ์ตลอดเจ็ดวัน แล้วได้หมอบลงแทบพระบาท มุ่งปรารถนาตำแหน่งนั้น ลำดับนั้นพระผู้เป็นฤาษีพระองค์ที่เจ็ด ได้ตรัส ในบริษัทใหญ่ว่า สตรีใดได้นิมนต์พระผู้นำโลกพร้อมด้วยพระสงฆ์ให้ฉันตลอดเจ็ดวันเราจักพยากรณ์สตรีนั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรา ท่านทั้งหลายจงฟัง เรากล่าวไว้ให้ดี คล้ายๆกับว่าจะพยากรณ์ความปรารถนาของอดีตชาติของพระนางมหาประชาบดีโคตมีนะ ในแสนกับนับแต่กับนี้ไปพระศาสดาพระนามว่าโคดม ซึ่งทรงสมภพในวงพระเจ้าโอกากราช จักเป็นศาสดาในโลก สตรีผู้นั้นจักได้เป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้น จักเป็นโอรสอันธรรมเนรมิต จักได้เป็นสาวิกาของพระศาสดา มีนามว่าโคตมี จักได้เป็นพระมาตุฉา บำรุงเลี้ยงชีวิตของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น จักได้ความเป็นเลิศ ของภิกษุณีทั้งหลาย ฝ่ายผู้รู้ราตรีนานครั้งนั้น เอาหมายความว่า คำว่ารู้ราตรีนานนี่คือ บวชก่อนใครๆนะโยมนะเป็นรัตตัญญูผู้มีพรรษามากนะ ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้สดับ พุทธพยากรณ์นั้นแล้วมีใจปราโมทย์บำรุงพระ ชินะพุทธเจ้าด้วยปัจจัยทั้งหลายตราบเท่าสิ้นชีวิต ต่อจากนั้นข้าพเจ้าได้ทำการกิริยาไปบังเกิดในพวกเทพเหล่าดาวดึงส์ ผู้ซึ่งให้สำเร็จ สิ่งน่าใคร่ได้ทุกประการ ล่วงล้ำถวยเทพ อื่นๆด้วยองค์สิบประการคือด้วยรูปเสียงกลิ่นรสผัสสะอายุวรรณะสุขยศ และรุ่งเรืองล้ำถวยเทพ อื่นๆด้วยอธิปไตยความเป็นใหญ่ ข้าพเจ้าได้เป็นพระมเหสีผู้น่าเอ็นดูของท้าวอมรินทร์คือท้าวสักกะนะ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ก็ข้าพเจ้าท่องเที่ยวอยู่ใน สงสาร เป็นผู้อันพายุคือกรรมพัดพาไปเกิด ในตำบลบ้านของทาส ในอาณาเขตของพระเจ้ากาสี ครั้งนั้นทาสห้าร้อยถ้วนอาศัยอยู่ในบ้านนั้นข้าพเจ้าได้เป็นภรรยาของหัวหน้าทาส ทาสในเมืองไทยก็มีนะโยมก่อนที่รัชกาลที่ห้าจะเลิกทาสนะ การเกิดเป็นทาสนี้ก็ถือว่าโอ้โหโยมลำบากมากๆนะ เจ้านายจะสั่งฆ่าก็ยังได้โยม ทีนี้เป็นอย่างไร ข้าพเจ้าเป็นภรรยาของหัวหน้าทาสในครั้งนั้น ข้าพเจ้าได้ อ่า ในครั้งนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยองค์ได้เข้าไปบ้านเพื่อบิณฑบาต ข้าพเจ้ากับญาติทุกคนเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น ตรงนี้ข้อความก็คล้ายๆกับที่ญาติโยมได้ฟังมานะตรงนี้อาตมาไม่ไม่ขออ่านกันแล้วกันเพราะว่าข้อความก็ ซ้ำกับเรื่องที่ญาติโยมฟังไปแล้ว ที่นางได้อุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าองค์ที่มาจำพรรษา ในบริเวณบ้านนั้นนะโยมนะตรงนี้ทีนี้ตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ จุติจากดาวดึงส์แล้วก็มาเกิดเป็น พระนางมหาประชาบดี โคตมีเดี๋ยวโยมฟังลัดตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ ข้าพเจ้าจุติ จากนั้นข้าพเจ้าได้พร้อมกับสามี ในชาติที่เป็นทาสนะได้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บัดนี้ ภพสุดท้ายของข้าพเจ้า เกิดในกรุงเทวทหะ พระชนกของข้าพเจ้าพระนามว่าอัญชนะสากยะ พระชนนี ของข้าพเจ้าพระนามว่า สุลักขณา ต่อมาข้าพเจ้าได้ไปพระราชนิเวศของพระเจ้าสุทโธทนะ ในกรุงกบิลพัส สตรีนอกนั้น เกิดในตระกูลสากยะสตรีที่เป็นทาสเป็นบริวารทั้งหลายโยม แล้วก็ไปเรือนของพวกเจ้าสากยะด้วยกันข้าแต่ข้าพเจ้าประเสริฐกว่าสตรีทุกคน ได้เป็นผู้บำรุงเลี้ยง พระชินพุทธเจ้า พระโอรส ของข้าพเจ้า เสด็จออกมหาภิเนษกรมแล้ว ได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำวิเศษ ภายหลังข้าพเจ้าพร้อมด้วย เจ้าสากิยานีห้าร้อย ห้าร้อยตอนนี้เคยเป็นอดีตทาสีที่เคยทำบุญร่วมกันมานะโยมนะในชาตินี้ก็ มาเกิดเป็น เจ้าสากิยานีนะ จึงได้บวช แล้วก็ได้ประสบสันติสุข พร้อมด้วยเจ้าสากิยานีผู้เป็นบัณฑิต สามีของข้าพเจ้า ที่ได้ทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติก่อนในครั้งนั้น เป็นผู้ทำ เป็นผู้ทำมหาสมัยประชุมใหญ่อันพระสุคตทรงอนุเคราะห์แล้ว ก็พากันบรรลุพระอรหันต์ อันนี้หมายถึงว่ากลุ่มของ ศากยกุมารทั้งหลายนะที่กสันอยากจะสึกพระเจ้าสากยานีห้าร้อยตอนที่ยังไม่ได้บวชนะนะโยมนะ ก็คิดถึงนะพอมาบวชแล้วเนี่ยตอนหลังเนี่ย ที่พระองค์ทรงพากุมารห้าร้อยที่บวชแล้วไป ที่สระ กุณาละในป่านะ ไปด้วยอิทธิฤทธิ์โยมไปดูนก ดุเหว่าชื่อกุไปไปดูนกดุเหว่านะ พระองค์ทรงแสดงโทษของสตรีมากมายให้พระภิกษุ ที่เป็นสากที่เป็นสากยกุมารทั้งหลาย ได้ได้ฟังแล้วก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ตอนหลังก็กลับมาที่บริเวณป่า ใกล้กรุงกบิลพัส มีการประชุม เทวดาพรหมมากมายที่เรียกว่ามหาสมัยเป็นการประชุมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในพระศาสนาของพระองค์ คือมีเทวดามาประชุมกันมากโยม ภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์โยมท่านก็ได้กล่าวถึงภิกษุเหล่านี้นะ ว่าเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นสามีของเหล่าสากิยานีเหล่านั้น ภิกษุณีทั้งหลาย นอกจากพระมหาประชาบดีเถรีนั้น ได้พากันเหาะขึ้นสู่นภากาศ เป็นผู้ประกอบด้วย มหิทธิฤทธิ์ รุ่งโรจน์เหมือนดวงดาวทั้งหลาย อันโคจรเป็นกลุ่มกันไปครั้งนั้นภิกษุณีเหล่านั้น ได้แสดงฤทธิ์ มิใช่น้อยเหมือนนายช่างทองผู้ชำนาญการทำทอง แสดงเครื่องประดับหลากชนิดฉะนั้น ภิกษุณีห้าร้อยเหล่านี้ ก็มีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันโยมเพราะว่าเป็นพระอรหันต์นะนะ เมื่อ พระนางมหาประชาบดีโคตมีแสดงฤทธิ์ จบลงแล้วเนี่ย ภิกษุณีทั้งห้าร้อยก็ได้พากันแสดงอิทธิฤทธิ์ เพื่อเป็นการประกาศคุณของพระศาสนา ในครั้งสุดท้ายก่อนที่จะ ปรินิพพานพร้อมกับพระนางมหาประชาบดี โคตมีเถรีนะโยม ในครั้งนั้น ภิกษุณีเหล่านั้นแสดงปาฏิหาริย์ได้วิจิตรหลายอย่างทำพระมหามุนีผู้เป็นพระศาสดา ผู้ประเสริฐ พร้อมทั้งบริษัท ให้ชอบใจแล้ว ได้พากันลงจากนภากาศถวายบังคมพระศาสดาพระผู้เป็นฤาษีพระองค์ที่เจ็ด องค์ที่เจ็ดในที่นี้คือว่านับ นับเจ้าลัทธิครูทั้งหกนะโยมนะที่เกิดขึ้นก่อนพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเป็นฤาษีองค์ที่เจ็ดและเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครอบงำฤาษีเหล่านั้นทั้งหมดเลยด้วยพระคุณทั้งหลาย เราจึงจะได้ยิน เสมอๆว่าพระองค์นั้นทรงเป็นฤาษีองค์ที่เจ็ดนะในยุคนั้นโยม อันพระศาสดาผู้เป็นยอดของนรชนทรงอนุญาตแล้วจึงได้นั่งณสถานที่อันควร และได้กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาวีระ โอหนอพระโคตมีเถรี เป็นผู้อนุเคราะห์ข้าพระองค์ทุกๆคน พวกข้าพระองค์อันบุญบารมีของพระองค์อบรมแล้ว จึงพากันบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นอาสวะ ข้าพระองค์ทั้งหลายเผากิเลส ได้แล้ว ถอนภพทั้งปวงได้แล้วตัดเครื่อง ตัดกิเลสเครื่องผูก เหมือนช้างตัด เหมือนช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามพวกข้าพระองค์บรรลุ แล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้า พวกข้าพระองค์ก็ทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหก ข้าพระองค์ทั้งหลายทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าอันข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็ได้ ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความชำนาญในฤทธิ์และทิพโสธาตุข้าแต่พระมหามุนี ข้าพระองค์ทั้งหลายชำนาญในเจโตปริยญาณรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณชำระทิพยจักษุได้แล้วสิ้นอาสวะหมดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีข้าแต่พระมหาวีระข้าพระองค์ทั้งหลายมีญาณในอัฏฐธรรมนิรุตติและปฏิภาณ ญาณนั้นเกิดที่สำนักของพระองค์ข้าแต่พระมหามุนีผู้ทรงเป็นผู้นำ พระองค์เป็นผู้อันข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้มีเมตตาจิตบำรุงแล้ว ขอพระองค์โปรดทรงอนุญาต ให้ข้าพระองค์ทั้งหมดนิพพานเถิด อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของ ภิกษุณีทั้งห้าร้อยนะโยมนะ พระชินพุทธเจ้าตรัสว่าเธอทั้งหลายเมื่อพูดอย่างนี้ว่าจักนิพพานตถาคตจักไปว่าอะไรก็บัดนี้ เธอทั้งหลายจงสำคัญกาลเวลา ของเธอเอาเองเถิด ครั้งนั้นภิกษุณีเหล่านั้นมีพระ ประชาบดีโคตมีเถรีเป็นต้น ถวายบังคมพระชินพุทธเจ้าแล้วพากันลุกจากที่นั่งนั้นมา พระธีระเจ้าผู้นำเลิศ ของโลก พร้อมด้วยหมู่ชนเป็นอันมาก ได้เสด็จ ไปส่งพระมาตุฉาจนถึงซุ้มประตู ครั้งนั้นพระประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยภิกษุณีทั้งหมดได้พากันหมอบลงแทบ พระยุคลบาทของพระศาสดาผู้เป็นพงศ์พันธุ์ของโลกกราบทูลว่า นี้เป็นการถวายบังคมพระยุคลบาทครั้งสุดท้ายของหม่อมฉัน การได้เห็นพระองค์ผู้เป็นนาถะของโลก ครั้งนี้ ก็เป็นครั้งสุดท้าย หม่อมฉันจัก ไม่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ซึ่งมีอาการดุจอมตะอีก ข้าแต่พระมหาวีระ ผู้เลิศของโลก การถวายบังคมของหม่อมฉันจักไม่สัมผัสพระยุคลบาทของพระองค์ ซึ่งละเอียดอ่อนดีวันนี้หม่อมฉันจะนิพพาน พระศาสดาตรัสว่าประโยชน์อะไรของเธอด้วยรูปนี้ในปัจจุบัน รูปนี้ล้วนปัจจัยปรุงแต่ง ไม่น่ายินดีเป็นของต่ำทราม พระมหาประชาบดี เถรีพร้อมด้วยภิกษุเหล่านั้นไปสำนักของภิกษุณีของตนแล้ว นั่งพับเพียบบนอาสนะอันประเสริฐ นั่งพับเพียบเข้าสมาธินิพพานเลยหรือเปล่าโยม ครั้งนั้นอุบาสิกาทั้งหลาย ในพระนครนั้นผู้มีความเคารพรักในพระพุทธศาสนา ได้สดับประพฤติ เหตุของพระเถรีก็พากันเข้าไปหานมัสการแทบบาทมูล เอากรค้อนอุระประเทศนะเอานิ้วมือตีหน้าอกตัวเองโยม ร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าสงสาร เต็มกลั้นด้วยความเศร้าโศก ก็ล้มลงที่พื้นพระสุธา ดุจเถาวัลย์รากขาดฉะนั้น พากันรำพันว่าข้าแต่ พระแม่เจ้าผู้เป็นนาถะให้ที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระแม่เจ้าอย่าละทิ้งข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่นิพพานเลยข้าพเจ้าทุกคนขอซบเกล้าอ้อนวอน พระมหาประชาบดี เถรีลูบศีรษะของอุบาสิกาผู้มีศรัทธา มีปัญญาซึ่งเป็นหัวหน้าของอุบาสิกาเหล่านั้น กล่าวดังนี้ว่าลูกเอ๋ยความโศกสลด ซึ่งตกอยู่ในบ่วงแห่งมาร ไม่ควรเลยสังกตธรรมทั้งปวงล้วนไม่เที่ยง การพลัดพรากกันเป็นที่สุด หวั่นไหวไปมา ต่อแต่นั้นพระเถรีก็ละ ก็สละอุบาสิกาเหล่านั้นเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌาน แล้วเข้าอากาสานัญจายตนะฌานวิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน และเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานตามลำดับเรียกว่าเข้าฌานทั้งแปดเลยนะโยม พระประชาบดีโคตมีเถรีเข้าฌานทั้งหลายโดยปฏิโลมแล้ว ก็เข้าปฐมฌาน ไปตราบเท่าถึงจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานนั้นแล้วก็ดับเหมือนเปลวประทีปที่ปราศจากเชื้อ แล้วดับไปฉะนั้น ได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่สายฟ้าก็ตกลงจากนภาอากาศ กรองทิพย์ก็บรรลือลั่นขึ้นเองทวยเทพพากันคร่ำครวญ และฝนดอกไม้ก็ตก จากอากาศลงยังพื้นแผ่นดินแม้ขุนเขา เมรุราชก็กำปนาตหวาดหวั่น ไหวเหมือนนักฟ้อนรำ ในท่ามกลางเวทีฟ้อนรำฉะนั้นสาครก็ปั่นป่วนตีฟองคะนองเพราะความโศก ทวยเทพนาคอสูรและพรหมต่างก็พากันสลดใจกล่าวขึ้นในทันใดนั้นเองว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เหมือนอย่างพระ มหาประชาบดีโคตมีเถรี ถึงความย่อยยับไปแล้ว และพระเถรีทั้งหลายผู้ทำตามคำสอนของพระศาสดา ซึ่งแวดล้อมพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ก็พากันปรินิพพานเหมือนเปลวประทีปหมดเชื้อฉะนั้น โอ้ความพบกันก็มีความพลัดพรากกันเป็นที่สุด โอ้สิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งล้วนแต่ไม่เที่ยง โอ้ชีวิต มีความสูญหายเป็นที่สุด ความพิไรรำพันได้มีแล้วด้วยประการฉะนี้ ลำดับนั้นเทวดาและพรหมต่างก็ทำความ ประพฤติธรรม ต่างก็ทำความประพฤติตามโลก ตามโลกธรรมตามสมควรแก่กาลแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้เป็นยอดฤาษีพระองค์ที่เจ็ด ครั้งนั้นพระศาสดาได้ตรัสเรียกท่านพระอานนท์ผู้พหูสูตรมาสั่งว่าอานนท์เธอจงไปประกาศ ให้ภิกษุทั้งหลาย ทราบถึงการนิพพานของพระมารดา เวลานั้นท่านพระอานนท์ผู้ร่าเริงก็ไร้ความร่าเริงมีดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ได้กล่าวด้วยเสียงร้องไห้ว่าขอภิกษุทั้งหลายผู้เป็นโอรสของพระสุคต ซึ่งอยู่ในทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกและทิศเหนือจงมาประชุมกัน ภิกษุณีผู้ทำพระสรีระสุดท้ายของพระมุนีให้เติบโตด้วยน้ำนมมีนามว่าประชาบดีโคตมีเถรี นิพพานถึงความสงบเหมือนดวงดาวทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์อุทัยฉะนั้น พระเถรี ตั้งบัญญัติ ทำให้รู้กันทั่วไปว่าเป็นพระพุทธมารดา นิพพานแล้วในที่ใด ถึงคนมีห้าตาก็แลไม่เห็นนะ หมายความว่าไม่มีภพภูมิที่เกิดแล้วนะโยมมีห้าตาก็มองไม่เห็นขันธ์ห้าของพระนางแล้วเรียกว่าดับ สิ้นซึ่งขันธ์ห้าทั้งหลายโยม ในที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้นำ ทรงเห็นได้ ขอพระโอรสของพระสุคต ผู้มีความเชื่อในพระสุคต หรือเป็นศิษย์ของพระมหามุนี จงทำสักการะแด่พระพุทธมารดาเถิด โอ้โหโยมเนาะ ฟังมาถึงตรงนี้อาตมาก็มองดูเวลานะ คงไม่จบโยม พระพุทธมารดา ปรินิพพานแล้วโยม พระอานนท์ก็ ไปประกาศตามรับสั่งของพระพุทธเจ้านะ ให้พุทธบริษัท ไปทำสรีระพระศพของพระพุทธมารดา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่นะในวันต่อไปเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร